ไปที่ เฮ เยดูป่า
ไปเที่ยวไหนคะ
ที่ที่น้ำตก
น้ำตกกับอะไรคะ
กับป่า
กับ
แม่น้ำตาลโดนมา
กับ
แม่ดูน้ำตาลโดนมัน
<laughs>
นี่น้ำตาลเอาออกแล้ว นี่ นี่ อืม
น้องน้ำตาล
โดน มัด
วันนี้หนูไปเที่ยวทะเลหรือเปล่าลูก
ใช่แล้ว
มีใครไปบ้างนะคะ
คุณพ่อกับแม่กับพี่ตา
หรอ น้ำตาลตื่นเต้นไหมลูก
ตื่นเต้น
เต้นมากไหมคะ
เต้นมากอ่ะ
มากมาก แล้วที่ทะเลมีอะไรบ้างอะคะ
ก็อะไรกันไม่รู้
หรอ มี dolphin ไหมลูก
ไม่ ไม่มีรถปิ่ง
dolphin มันอะไรอะคะ
รถไฟฟ้า
ปลาอะไรอะ
อะไรก็ไม่รู้
ปลาอะไรก็ไม่รู้อีก น้ำตาลไอเหรอลูก ไอแบบนี้แม่จะให้เล่นน้ำไหมล่ะลูก
ไม่ใช่
หรอ น้ำตาลกินยาหรือยัง
หนักของไออยู่เลย
ร้องหรือเปล่าตอนกินยา
ไม่ร้อง
เก่งค่ะ
ให้พูดด้วยคุณนะ
และ เหรอคะ น้องน้ำตาลจะไปโรงเรียนอะไรอะลูก
สีบุกปลาปลา เกาะ
มันมีให้เลือกสองโรงอะลูก มีเซนต์หลุยส์กับสารศาสตร์ น้ำตาลจะไปไหนลูก
สารศาสตร์
ทำไมอยากไปที่สารศาสตร์ล่ะลูก
ไม่ไปที่สารศาสตร์
หรอแล้วจะไปที่ไหนอะคะ
โดนมัด สาม โดนมัดสอง โดนมัดสอง
อ่าน้องน้ำตาลสวดมนต์ให้แม่ดูหน่อยค่ะ
นะโมสาระอะคะวะสัมมาสัมพุทธัสสะ ค่ะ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 
ขอให้
มันทำให้ แต่เด็กไม่ได้เลยว่าเออ
พูดเร็วฟังไม่ทันเอาใหม่ช้าๆลูก
อย่า ไม่
ขอให้
เอา
น้องน้ำตาลอะไรนะลูก
ทุกคนเก่ง
เป็น
ดี ไม่ดูไม่ง่วงไงจะเหลือผู้อื่น
ช่วยเหลือผู้อื่น แล้วโตขึ้นน้องน้ำตาลอยากเป็นอะไรลูก
เป็นคนหมอ
คุณหมอ ทำไมถึงอยากเป็นคุณหมอล่ะลูก จะรักษาใครนะลูก
สารศาสตร์เก่ง
จะรักษาใครนะคะ น้ำตาลค่ะลูก เป็นคุณหมอจะรักษาใครนะลูก
เลี้ยวสายย
หาใครนะ
ของแม่ก็ ของพ่อแม่
สาตา ตาอะไรนะ
ตา
ตาอะไรนะ
ตาจู
กับ
ตา
ยายอะไรนะ
ยาย ยาย ตา
แล้วก็ปูกับ
ปู ยา
แต่ว่าน้องน้ำตาลต้อง
เดี๋ยวชอบกิน
ค่ะ มายิ้มหวานหน่อยค่ะ
หนึ่ง บาท